คุณผู้ชมมาเรื่องของสภาพอากาศนี่เราเป็นห่วง
โอ้
พี่เบิร์ตผมเราเป็นห่วงคนทางภาคเหนือไม่รู้ได้นอนกันบ้างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะเมื่อวานแม่สายอ่ะ
ใช่
เออ
เวลาน้ำป่ามามาตอนกลางคืน
เนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูฮะเพราะว่าตั้งแต่วันนี้ไปนะจนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมกรมอุตุเนี่ยเตือนว่าฝนตกหนักให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยไปดูเชียงรายหน่อยฝนตกหนักแล้วทีนี้น้ำป่าก็ทะลักเข้ามาดูรถนะรถไหลไปเลยฮะ
ครับ
ตาย รถอะไรอ่ะ ไม่มี โอ้ แม่รถยนต์ ไม่มีคนขับด้วย
มันได้หน้ามันมาแห้งกา
ดูดิ
เนาะ
จอดให้ละกะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันเดินออกกันนั่น
ฮะ
กระจกมันจะปิดแล้วน่ะ
กะ
น่ะกระจกฝั่งคนขับมันกระโดดออกนั่นกระจกฝั่งคนขับเปิดเหรอ
รถไข่หูเนอร์ไหลมาถึงเพแล้วเนอร์ถึงสามแยกผามควายแล้วเนอร์ รถไข่หูเจ้าสีขาวเจ้าไหลลงมาสามแยกผามควายแล้วเจ้า
โอ้โห
โอ้โห ไหลจากคลิปแรกอะคุณผู้ชมเนี่ยค่อยๆไหลมาพี่เบิร์ต
อ่า ตอนแรก
ถอยมาเรื่อยๆเนี่ย
เขาคุยกันในคลิปนึกว่าแบบมีคนถอยรถ
ครับ <laughs> ไม่ใช่
ที่ไหนได้ไม่ใช่
มากับกระแสน้ำครับน้ำป่าแล้วมาตีสี่
โอ้ นี่ไง
เขายังไม่ตื่นกันเลยแต่หลายคนอ่ะตกใจตื่นมาดูโอ้โหรถมาจากไหนไม่รู้ไม่รู้เจ้าของตามหาเจอหรือเปล่าคุณผู้ชมเก๋งขาวครับ
ครับ
ของชาวบ้านในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายไหลไปกับกระแสน้ำมันท่วมนี่ไงบ้านถ้ำผาจมอ่ะตลาดสายลมจอยตลาดน้อยเหมืองแดงชุมชนเหมืองแดงชุมชนไม้ลุงขนเดิมๆทั้งนั้นคุณผู้ชม
อืม โอ้โหชื่อ ชื่อซ้ำๆ
จากปีที่แล้วนั่นแหละ
เป็นห่วงเหลือเกิน
แล้วก็ชุมชนเกาะทรายด้วยครับฝนตกหนักในพื้นที่ฮะพื้นที่ต้นน้ำฝั่งเมียนมาน้ำป่าเนี่ยหลากท้นแม่น้ำแม่สายแล้วเอ่อท่วมหลายชุมชนเลยที่เคยท่วมเมื่อปีที่แล้วชาวบ้านลุกขึ้นมาขนข้าวขนของขึ้นที่สูงกันต้องหนีน้ำกันกลางดึกแล้วบางจุดเนี่ยเป็นที่ลุ่มต่ำนะระดับน้ำสูงเกินหนึ่งเมตรไปแล้วครับคุณผู้ชม ไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยมันคือคืนวันศุกร์ต่อเช้ามืดวันเสาร์
อืม
เมื่อวานนี้ระดับน้ำหลายจุดเริ่มลดลงครับ ใครล่ะจะช่วยประชาชนทหารครับทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ด เอาถุงทรายขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชมบิ๊กแบ็กนี่แหละไปซ่อมแซมตามแนวกำแพงกั้นน้ำแม่สายครับ
อ่าอ่า ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะทะลักเข้าท่วมชุมชนอีกแล้วก็ตลาดสายลมจอยด้วยเดี๋ยวมันจะเกิดภาพเดิม ชาวบ้านในพื้นที่ยังเฝ้าระวังน้ำป่าเนื่องจากว่าฝนตกหนักพื้นที่ฝั่งเมียนมาครับ ส่วนที่เชียงใหม่ ฝนนี่มันตกสะสมเนี่ยคุณผู้ชมทำให้น้ำป่าแดงขุ่นมาเลยนะหลากลงจากดอยสุเทพอะลงมาบริเวณวัดผาลาดครับ นี่ฮะ
โอ้โห
ข้างบนเห็นไหมคุณผู้ชม
คืออันนี้ไม่ได้เปิดเพื่อความสวยงามใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
โอ้โห
ไม่ใช่เป็นบันไดน้ำแล้วลงมาเป็นน้ำตกอะไรไม่ใช่นะนี่คือน้ำป่าจากดอยสุเทพคุณผู้ชมฮะ
เออ โอ้ ครับ
พระเณรในวัดต้องพากัน
โอ
ไป้หลบในที่ปลอดภัยก่อนครับ
ครับ ก็อย่างที่ดอมบอกอ่ะทำไมอ่ะฝนตกน้ำป่ากับฝนตกหนักๆแล้วมันต้องตกกลางดึก
โอ้ โอ้โห
โอ้ที่อุทัยใครอยู่อุทัยมั่ง ใครอยู่ในตัวเมืองอุทัยมั่ง โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่คือสถานการณ์น้ำท่วมที่อุทัยธานีวิกฤตหนักครับ
โอ้
ฝนตกนานกว่าห้าชั่วโมงตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเราหกโมงเย็นถึงห้าทุ่มนู่นน่ะ
หนาเลยล่ะ
โอ้โหนี่แหละครับ
หนาเลย
น้ำเนี่ยนะคือมันระบายไม่ทันรอการระบายแล้วก็มันเอ่อเข้าท่วมถนนเกือบทุกสายสูงระดับหัวเข่าน่ะมอเตอร์ไซค์หลายคันดับครับดับเรียบร้อยอยู่กลางถนนรถยนต์เองก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขับนะนู่นๆๆเรียบร้อยแล้วคันนี้นะส่วนรถยกสูงหน่อยก็นี่นี่น่าจะเป็นรถกู้ภัยอ่ะมาเปิดทางให้นะครับมาส่องไฟให้ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ตามริมถนนคุณผู้ชมครับก็ออกมาเก็บกวาดขยะ รักษาความสะอาดเหรอเปล่า ขยะมันลอยไปอุดไอ้ท่อระบายน้ำไง
อ๋อเดี๋ยวน้ำไม่ระบาย
น้ำไม่ระบายต้องมาช่วยกันแล้วตอนนี้นะครับฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะนี่ครับเห็นแล้วใช่ไหม
ครับ
ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางชาวบ้านบางคนบอกโอ้โหนอนไม่ได้กลัวเหลือเกินเดี๋ยวตกลงมาอีกแล้วน้ำไหลเข้าบ้านจะทำยังไง
อืม
ในโลกออนไลน์คุณผู้ชมครับ ไปดูชาวบ้านในพื้นที่เขาโพสต์รูปและข้อความนะ ความเดือดร้อนฮะ น้ำท่วมครับโดยเฉพาะคนที่บ้านอยู่ติดถนนคือต้องเผชิญกับน้ำอ่ะคือรถนี่ไงนี่ไงนะครับ คือรถเองก็เบาไม่ได้เบาไม่ได้คืออะไรผ่อนคันเร่งไม่ได้ผ่อนคันเร่งปั๊บเดี๋ยวน้ำมันซัดเข้าท่อเสีย
อ๋อแต่มันไหลย้อนกลับเข้ามาครับ
อันนั้น อันนั้นคือความจำเป็นของเขา
ครับ
ความจำเป็นของเขาแต่มันเดือดร้อนนี่ดินี่คุณผู้ชมดูสิครับดูสิครับ
โอ้
น้ำถึงห้องนอน โอ้โหนี่เขาบอกว่าแบบนี้ตายเลยนะฝนตกน้ำท่วมก็แย่อยู่แล้วนะครับคลื่นจากรถแล่นซัดน้ำเข้าบ้านเข้าห้องนอนอีก ขณะที่คุณปานัชชาไทยเศรษฐ์นายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีท่านโพสต์เฟซบุ๊ก บอกรู้แล้วไอเหตุที่น้ำมันระบายช้าเนี่ยเพราะตรงนี้ด้วยอะไรท่านโอ่ง โอ่งมังกรบ้านใครไม่รู้ดอมมันลอยมาตามน้ำแล้วไปอุดตรงไหนนั่นมันเสียบกับท่อระบายน้ำพอดีเลย คราวนี้น้ำไม่ลงเนี่ย
อ๋อ โอ้แย่แล้ว
น้ำไม่ระบายแต่นี่แหละครับเขาบอกว่าเอาล่ะตอนนี้ประสานเจ้าหน้าที่แล้วมาเอาออกแล้วเอาโอ่งออกแล้ว
ครับ
น้ำลงสู่แม่น้ำสแกกรังอย่างต่อเนื่องแล้วนั่นคืออุทัยธานี ไปดูโคราชสิล่ะโคราชอ้าวใครทำปศุสัตว์เลี้ยงพวกวัวเลี้ยงพวกควายดูข่าวนี้ดอม
ในข่าวบัดนี้ ฟ้าผ่า
แปดตัว
อุ้ย
คุณผู้ชม
ฝนตกมาอยู่ใต้ร่มไม้
ไปหมดเลยเหรอ
ฟ้าผ่าวัวตายแปดตัว
เนาะ
ตัวละสามหมื่นนี่คิดนี่เท่าไหร่
บ่เห็นฮอดในสาง
อาตีไปตัวละสามหมื่น
สองสองแสนสี่เหรอ
โอ้นี่กลางทุ่งนาชาวบ้านเห็นข่าวบอกว่าโอ้โหไม่เคยคิดเลย
เพิ่น แปดตัวมีแต่ตัวใหญ่งัว
นะครับว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองลองดูครับ
ตาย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  เห็นแต่ในข่าวบัดนี้ งัวบ้านเจ้าของ ฟ้าผ่า ฝนตกมาอยู่ใต้ร่มไม้ เนาะ อื้อ ลงไปฮอดในสาง เออ ตาหลุโตนเพิ่นแท้บัดนี้ แปดตัว มีตัวใหญ่ใหญ่งัวแหม
โอ้โหเกลื่อนทุ่งนาเลยนะ
น่าเวทนาจริง
งัวบ้านเจ้าของ
ใช่ดิบางตัวมันเกยกันอยู่นะ
ฟ้าผ่า
ครับ
นะครับแล้วก็มีบางตัวนะ
ฝนตกมาอยู่ใต้ร่มไม้
ฟ้ามันแรงมากถึงขนาดมันเนี่ยกระเด็นตกน้ำไปเลยอ่ะเนี่ยครับไปตายในน้ำก็มีเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อืม
หนึ่งในเจ้าของวัวโอ้บอกพี่เอ้ยพี่เอ้ย
เออตาหลุโตนเพิ่นแท้บัดนี้ แปดตัว มีตัวใหญ่ใหญ่งัวแหม
เสียใจตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็คือปกติปกติก็เอาวัวมาผูกไว้ใต้ต้นไม้กลางทุ่งนาเป็นประจำไม่เคยเกิดเหตุร้ายอะไรแบบนี้มาก่อนเลยวันเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับช่วงบ่ายเมื่อวานฝนฟ้าคะนองนะครับพอฝนหยุดตกนะก็นึกว่าเออก็ก็หยุดแล้วนี่
เห็นแต่ในข่าวบัดนี้ งัวบ้านเจ้าของ
เอาวัวออกมาครับเอาวัวออกมานะครับ
ฟ้าผ่า ฝนตกมาอยู่ใต้ร่มไม้
ผูกไว้ มาดูอีกทีฟ้าผ่าตายแล้ว
อืม
จากนี้นะครับเดี๋ยวบอกยังไงก็ต้องขายขายราคาถูกก็ต้องขายอ่ะพ่อค้าเนื้อพ่อค้าอะไรเดี๋ยวเขาก็บอกว่าขายดีกว่านะครับไม่งั้นตายเลยเสียเงินไปเปล่าๆนะครับคุณผู้ชมครับเอาละมาถึงตรงนี้
ลงไปฮอดในสาง
ครับ
ถ้ามีฝนฟ้าคะนองคุณทำปศุสัตว์คุณจะไปผูกเอาไว้แบบที่คุณเคยทำเสี่ยงเห็นไหม
ใช่
ดูข่าวนี้ความเสียหายมันมันไม่คุ้มคุณเลี้ยงมาเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่ๆเงี้ยดอมที่พี่บอกสามหมื่น
ครับ เออ
อะตีคะไปตัวกลมๆนะสามหมื่นหมดแปดตัวเนี่ย
มีสองแสนขึ้นน่ะ
โอ้ยเสียตังค์ไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
โอ้
ฉะนั้นฝนตกฟ้าคะนองเอามันเข้าคอกครับ
ครับ
มาผูกไว้แถวบ้านครับอย่าไปผูกกับต้นไม้
คือ เห็นเมฆตั้งเค้ามาเนี่ย
เออ
พาเข้าเลย
เก็บเถอะ
พาเข้าที่ร่มเลย
โอ้โหแปดตัว
ครับ